สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Morris.Rafferty นะคะ เจอกับน้ำขิงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาในตอนเปลี่ยน soft skill ให้กลายเป็นเงินค่ะ อ่ะอย่างแรกนะคะที่ทุกคนต้องมีเลยเนาะก็คือดินสอปากกานะคะ หรือว่าใครจะใช้ Apple Pencil กับ iPad ก็ได้ หรือว่าจะเป็น โทรศัพท์กับโน้ตก็ได้นะคะทุกคน โอเค มาเราจะมาดูกันนะคะ วิธีการเปลี่ยน soft skill ให้กลายเป็นเงินเนาะอย่างแรกนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้คือเราเนี่ยมี soft skill อะไรบ้างนะคะ โดยวันนี้เนาะน้ำขิงก็จะยกตัวอย่างเป็นของน้ำขิงเองนะคะ แต่ว่าทุกคนก็คือสามารถทำตามไปด้วยได้เลยนะคะอ่ะ soft skill ที่เรามี skill ที่เรามีนะคะ skill อะไรก็ได้นะทุกคนแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าร้องเพลงทำอาหารเล่นกีฬา พูดเก่ง ขายเก่ง ไม่กลัวกล้องหรือว่าอะไรก็ได้ที่คิดว่าเป็น skill ของเรานะคะ เขียนลงมาให้หมดเลยเนาะอะอย่างของน้ำขิงนะคะ ก็จะเป็นคนที่ขายเก่ง อ่ะ ไม่เขินกล้อง นะคะ ชอบคิดอะไรแตกต่าง ชอบคิดสิ่งใหม่ละกัน นะคะ แล้วก็เราก็คือเขียนไปได้เลยนะ แบบใครที่มีทักษะอะไรยกตัวอย่างเช่นแบบทำอาหารเป็นหรือว่าเป็นคนที่มีความสามารถอะไรก็ตามได้ทุกอย่างเลยนะคะ ได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวขอน้ำขิงขอเขียนไว้สักเท่านี้ก่อนละกัน แล้วก็ต่อมานะคะก็คือสิ่งที่เราทำเป็นนะคะ และด้านข้างนะคะคือสิ่งที่เราทำได้ดี อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า skill ของตัวเองมีอะไรนะคะ เราสามารถใช้2สิ่งนี้ในการหาได้นะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะใครที่มี skill แล้วเราจะทำขั้นตอนนี้ไปด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่เราทำเป็นอย่างเช่น ว่ายน้ำเป็น train คนเป็น ทำการตลาดเป็น ขายเป็น จำเก่ง เป็นคนแบบความจำเก่งอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะการจำเก่งก็เป็น soft skill ได้เหมือนกันนะทุกคน ก็อะไรก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวกับเราก็คือสามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะทุกคน จำเก่ง โอเค ร้องเพลง เป็น ทำอาหารเป็น เทรดเป็น แก้ โจทย์ เป็น อ่ะ สมมตินี่คือสิ่งที่เราทำเป็นนะคะ แล้วคราวเนี้ยเราก็จะเอาสิ่งที่เราทำเป็นอะมาดูว่าอันไหนที่เราทำได้ดีมากนะคะ ได้ดีก็คือเกิน 50% ก็ได้ที่คิดว่าได้ดีนะคะ ให้เอามาอย่างต่ำนะต้องมี 3 ข้อนะคะที่ ทำได้ดี โอเค เทรด ขาย จำ เทรนคน แก้โจทย์ โอเค อันนี้คือสิ่งที่น้ำขิงทำได้ดีนะคะ พอเรารู้แล้วเนี่ย เราก็ดูว่าสิ่งพวกเนี้ยเราเอาไปต่อยอดอะไรได้บ้าง ดิเช่นดึงออกมาเลยว่าเทรด เราสามารถเชื่อมยังไงได้บ้าง แล้วตัวอย่างเช่น soft skill ที่เราไปทำได้คือ 1. ทำคลาส 2. ทำกลุ่ม 3. ทำหนังสือ 4. เทรด เอง ว่าเทรดเองเนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้สร้างรายได้ได้เนาะ อันนี้จะแบบแต่เราเขียนมาก่อนเลยว่าเขียนก่อนว่าเทรดเอาไปต่อยอดอะไรได้บ้าง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะว่าอันไหนเนี่ยที่สร้างรายได้ได้บ้างนะคะ ให้ซิกได้ โอเค ยกตัวอย่างได้มาเท่านี้เนาะ อันแรกทำคลาสเปลี่ยนเป็นเงินได้นะคะ ทำกลุ่ม อันนี้กลางๆ ทำหนังสือเปลี่ยนเป็นเงินได้ เทรดเอง ก็นับว่าเป็นรายได้ได้เหมือนกัน นะคะ ให้ซิกนับว่าเป็นรายได้ได้เหมือนกัน โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เท่ากับว่าเนี่ย คือ soft skill ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้นะคะ จากการเทรด โอเค ต่อมา การขาย แต่ว่าน้ำขิงอะบอกเลยนะว่าหลายๆคนอะคิดว่าตัวเองขายไม่เก่ง แต่ทุกคนเชื่อไหม ไม่ว่าเราจะป้ายยาหนังแบบเอ้ยหนังเรื่องนี้มาใหม่ ร้านอาหารนี้มาใหม่ ไปลองกินดูสิ ทุกอย่างคือการขาย แล้วจริงๆ ถ้าคนไม่มี soft skill การขายเนี่ย น้ำขิงอยากจะบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วอะทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะทำคลาสทำหนังสือเทรดหรือว่าให้ซิกเนี่ยเราก็ต้องขายให้เป็นถูกต้องปะเราต้องขายให้เป็น เพราะฉะนั้นอ่ะข้อดีของ soft skill การขายได้อย่างหนึ่งคือมันพัฒนาได้ วิธีการพัฒนาหรือว่าการทำให้การขายของเราเนี่ย มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นได้อ่ะมันมีอยู่หลายอย่างมาก 1 เรียนคลาส 2ดู ตามคนสำเร็จ คนสำเร็จเขาขายกันยังไง เขามีทริคอะไรในการขาย 3ส่องกลยุทธ์ ก็คือสิ่งที่น้ำขิงพูดไปเมื่อกี้เนาะ นะคะ ก็อะไรประมาณเนี้ยคือซื้อหนังสือมาอ่านก็ยังได้เลยนะคะ ดูใน YouTube ฟรีๆแบบว่าทักษะการขายยังไง ซึ่งตัวการขายเนี่ยมันเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ มันเป็นตัวกลางที่ soft skill กับเงินมันต้องมีการขายให้เป็นอยู่ตรงกลางนะคะอ่ะก็แต่ละคนก็จะต้องมาฝึกในเรื่องของการขายอีกทีนะ แต่ว่าถ้าหนังสือที่แนะนำเนี่ยก็จะมีรู้แค่นี้ขายดีทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นของคนไทยเองแล้วก็ดีมากๆด้วยนะคะอ่ะต่อมาการจำเป็น soft skill ได้ยังไง งงละสิ การจำอุ๊ขอโทษนะคะ ถ้าเราจำเก่งแสดงว่าเราสามารถจำข้อมูลสินค้าได้ เท่ากับว่า ไลฟ์ได้ ถูกต้องป่ะทุกคน สามารถรับรีวิวได้ เป็น influ ได้ แต่ว่าจะเป็น influ ได้คุณต้องมีทักษะการขายแล้วก็ในเรื่องของ การคุยกับกล้องเนาะ โอเค อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องไปหาเพิ่ม ซึ่งส่วนใหญ่อะในทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำหนังสือของการเทรดก็ตามอะคุณยังต้องเอา soft skill อะไปบวกกับอะไรบางอย่าง เพราะว่าหนังสืออะถ้าคุณจะเขียนแค่ technical ลงไปอะคนมันก็จะไม่อ่าน คุณจะต้องเขียนแบบเขาเรียกว่า feeling การดึงดูดให้คนเนี่ยอ่านต่อได้ ใช่ อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ต้องไป add เพิ่มเนาะ แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างเหมือนกันที่มันไม่จำเป็นต้อง add อย่างเช่นแบบการให้สิกทุกคนเห็นใช่ปะอ่ะ การจำก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคนที่จำเก่งอ่ะได้เปรียบหลายอย่างมากๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาการแก้โจทย์ แก้โจทย์นี่เยอะมาก รับทำการบ้านได้ แก้ไข ปัญหาให้องค์กรได้ แล้วก็จริงๆมันมีอะไรอีกแบบเยอะมาก แต่ว่าคุณอะข้อดีของข้อหนึ่งของการแก้โจทย์เนี่ยคือคุณต้องรู้ด้วยว่ามันเป็นในด้านไหน ยกตัวอย่างเช่นแบบในด้านเศรษฐศาสตร์ ในด้านคณิตศาสตร์ ในด้านวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย คุณจะต้องแบบไปแยกเป็นหมวดหมวดหมวดไป ซึ่งบอกเลยว่าแบบ ฟรีแลนซ์นะคะสามารถเป็นตัวกลางอีกตัวหนึ่งเนาะนอกจากการขายที่เราสามารถเอา skill ที่เรามีเนี่ยไปหาเงินได้นะคะ ก็คือวันนี้ก็คือจะประมาณนี้เลยนะทุกคนคือจะบอกว่า soft skill ของเราเนี่ยเอาไปทำเงินได้ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องตั้งใจกับมันจริง ๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะหาเงินเนี่ยคลิปนี้ก็มีคำตอบให้แล้วนะคะ ทุกคนก็เอา soft skill ไปบวกกับตัวกลาง หรือว่าอะไรบางอย่างที่ทำให้ soft skill ของเราสามารถเปลี่ยนเงินเป็นเงินได้นะคะและอาจจะต้องมีตัวกลางแบบยกตัวอย่างเช่นแบบ Fastwork เนี่ยก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่แบบดีมากๆนะคะ ก็อยากจะแนะนำทุกคนเหมือนกันเหมือนของน้ำขิงเองเนี่ยก็มีใน Fastwork เช่นเดียวกันนะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนลองไปใช้ดูนะ พวกแอปตัวกลางอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแอปที่เปิดให้เราทำฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้แอปด้วยซ้ำไป จริงๆ คุณสามารถแบบโพสต์ในโซเชียลก็ได้ว่าเออคุณอะรับทำการบ้านนะ คุณรับสอนนู่นนี่นั่นนะอะไรเงี้ย อันนั้นก็ถือว่าเป็นตัวกลางแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้มีเท่านี้ทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ใครอยากให้น้ำขิงสอนอะไรเจาะลึกอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ